ครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะ มาไม่เชิงว่าแชร์ประสบการณ์เท่าไหร่หรอกก็ มาคุยกันแล้วกันนะครับ ผมเองทำ เนี่ยคอนเทนต์นะครับเป็นครีเอเตอร์ออนไลน์ใน Facebook นี่แหละครับก็เพิ่งหัดทำนะจริงๆก็เริ่มมานานแล้วแต่ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกหรอกครับถ้ามีคำถามเวลาที่มีคนสนใจอยากทำบ้างอะไรเงี้ยก็ไปแนะนำแล้วเขาก็บอกว่าจะติดปัญหาเช่นว่าไอเนี่ยครับ มันจะคิดอันนี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยไอหนึ่ง หกแสน นาทีภายในหกสิบวันเนี่ย บางคนก็จะเอาหกแสนนาทีเงี้ยมาหารหกสิบวันมันก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นใช่ไหมแสดงว่าวันหนึ่งอ่ะต้องมีวิวหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นชั่วโมงอ่ะ เออหนึ่งหมื่นนาทีอ่ะแล้วเอาหนึ่งหมื่นนาทีมาหารชั่วโมงใช่ไหม หารไอ้ นั่นแหละหกสิบเท่ากับ กี่ชั่วโมงแล้วเอามาหารวันหนึ่งเนี่ยก็อาหารยี่สิบสี่อะไรเงี้ยคือหารไปหารมาเฮ้ยทำไมเวลามันเกินเหมือนว่าวันหนึ่งอ่ะ มันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่หารเสร็จไอ้นาทีชั่วโมงมันอ่ะเยอะกว่าเวลาปกติ นึกออกใช่ไหมครับ เออนั่นแหละก็คือว่ามันจะคิดอย่างนี้นะครับ คือว่าถ้าเราดูคนเดียวอ่ะเออหารยังไงก็ไม่ลงตัวหรอกมันป้องกันเพื่อว่าเราจะเปิดอีกจอหนึ่งเพื่อมาเป็นบอทแล้วก็มาดูวิวตัวเองให้ชั่วโมงมันครบนึกออกไหมครับแต่ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเนี่ยมาดูช่วยกัน เอออันเนี้ยเป็นไปได้แต่ถ้าจะมีคอมของตัวเองอ่ะมาเปิดของตัวเองอ่ะมันต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะมากดังนั้นเนี่ยเขาต้องการให้คนที่มาดูคือมาดูจริงๆที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ดังนั้นสมมติว่ามันหกแสน อ่าเนี่ยหกแสนนาทีใช่ไหม ครับเนี่ย ในเนี้ย มันหกแสนนาที ภายในหกสิบวัน เนี่ยแสดงว่า อ่าในหกแสนนาทีนั้นน่ะอาจจะคนละหนึ่งนาทีแต่มีหกแสนคนดูอย่างเงี้ยภายในหกสิบวันเนี่ยอันนี้คือเป็นไปได้ก็คือเกณฑ์จะเป็นประมาณนั้นเลยครับมันจะไม่ได้เป็นแบบว่า เออนั่นน่ะเอามาหารจำนวนนาทีจำนวนชั่วโมงจำนวนวันซึ่งหารยังไงไม่พออยู่แล้วมันเกินไปอยู่แล้ว ครับ คือแบบเปิดดูทั้งวันมันก็นี่อยู่แล้วเพราะว่ามันดูคนเดียวไงแต่อันนี้คือเขาคำนวณจากหลายคนนะครับรวมกัน สมมติว่าดูดูคนละชั่วโมงเนี้ยอ่ามันหนึ่งหมื่นชั่วโมงใช่ไหมล่ะดูคนละชั่วโมงเนี้ยต่อวันอาจจะเสร็จภายในวันเดียวเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นครับส่วนในเรื่องของถ้าผ่านแล้วอย่างเช่นดาวเนี่ยมันจะชอบผ่านก่อนเพื่อนเพราะว่ามันแค่พันติดตามใช่ไหมล่ะ อ่า ดังนั้นก็ตั้งค่าบัญชีรับเงินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าใส่วันที่ผิด มันจะชอบผิดไอ้ เอ็ม เอ็ม ก็คือเป็น month อะไรเงี้ย ดี ดี ก็คือเป็น day ก็คือเป็นวันนะครับ แล้วก็ไอ้สุดท้ายก็เป็น year วาย วาย ก็เป็นปีอะไรเงี้ย มันจะชอบสลับเวลาเดือนกับวันอะนะครับ บางทีมันเอาเดือนมาก่อนวันอยู่กลาง บางทีเอาวันมาก่อนเอาเดือนไว้ตรงกลางอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าแก้ไอ้ถ้ากรอกผิดไปก็มีวิธีแก้นะครับ ก็ติดต่อ support อันนี้ก็ทำเป็นอยู่นะครับ หรือหาดูใน YouTube ก็ได้มีคนสอน ประมาณหนึ่งคลิปนี่แหละที่มีสอนนอกนั้นไม่มีเลยนะครับ แต่ติดต่อมาก็ได้ครับ ถ้าใครติดนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าก็มีค่าขนมนะนะครับ ไม่ไม่ได้แก้ให้ฟรีนะ เพราะว่าไอ้ผมเองก็ก็แก้เหมือนกันครับ ที่เงินไม่เข้าแล้ว ไอ้เงินดาวอะนะครับ มันหายไปเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าไอ้บัญชีมัน นั่นแหละข้อมูลมันผิดพลาดนะครับ แล้วเงินดาวตรงนั้นก็หายไปเลยครับ ก็ ต้องรีบแก้นะครับสำหรับใครที่มีรายได้แล้ว ครับ ประมาณนั้นแหละ ถ้าแก้เสร็จปุ๊บอ่า ถ้าครบร้อยเหรียญตังก็จะเข้าเลย แต่ของผมอ่ะตังมันยังไม่ถึงร้อยเหรียญหรอก แต่ว่ามันหายไปเลยเพราะว่าเราตั้งวันวันเกิดผิดครับ นั่นน่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าใครติด ตรงไหนนะครับ ก็มิ้น มาคุยกันได้นะครับผม ข้างล่างคลิปนี้ครับ เดี๋ยว อ่าอัพลง YouTube อัพลงโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จุดประสงค์คลิปนะครับ ก็เพื่อ อ่าสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เอออาจจะยังไม่เคยทำอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำ YouTube มาก่อนหน้านั้นครับ ก็เลยพอรู้เรื่องบ้าง แล้วก็ปรับมาเป็นเพจอะไรเงี้ย ครับ ก็ประมาณนั้นครับ บางทีก็คิดอยู่คนเดียวก็งงนะครับ มันไม่มีใครฉลาดหรือใครโง่นะครับ เพียงแต่ว่าเออตอนไม่รู้มันก็ไม่รู้ไง มันก็ติดในความคิดตัวเองนะครับ ถ้ามีคนมา guideline ให้เออมันก็ดีนะครับ แต่ไอเรื่องของแชร์ความรู้เนี่ย เราก็แชร์กันฟรีๆอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ช่วยนะ ก็มีค่าขนมนะครับ ก็ ติดติดต่อมาก็ได้ครับ ถ้าแก้เองแล้วยังไม่ผ่านนะ ถ้าสมมติว่าวันเดือนปีเกิดมันผิดอะไรเงี้ย ครับผม ไปละ บ๊ายบาย ชมสตูดิโอใหม่ครับ อ่า ครับผม ไปแล้ว